สวัสดีครับ ผมนุและคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler นะครับ
ผมฟงนะครับ เป็นนักสะสม
ผมโส่ยนะครับเปิดร้านขายของอยู่พันทิพย์งามวงวานชั้นหกนะครับ
พี่โส่ยคุณฟงให้ให้ความรู้นิดนึงครับคำว่าราคาซากเนี่ยควรขายเท่าไหร่ครับ สมมติว่าผมมีตัวเนี้ยหักกระจุยเลยแล้วผมแบบมันเป็นซากแล้ววะแต่ไม่รู้ซากนี่มันควรเท่าไหร่
พูดอย่างนี้ดีกว่าอ่าราคาราคาซากหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เหมือนราคาขายทิ้งอ่ะมันอยู่ที่เราแหละว่าเราเราจะขายเท่าไหร่
อืม ครับ
ถ้าสมมุติคนคนซื้อพอใจกับราคาที่เราตั้ง
ก็โอเค
ก็โอเคแต่ถ้าอันนี้ที่ไม่ควรนะ
อืม
ถ้าบอกราคาซากแล้วจะไปกดเขาถูกๆอะไรเงี้ยคือต่อต่อเขาได้นะ
อ๋อ อ่า
แต่นิดหน่อยเพราะแม่งเป็นซากอยู่แล้วแหละไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าสมมติเปิดราคาซากสี่ร้อยพี่โอ้โหเป็นซากสองร้อยได้ไหม
อ่า <laughs> โอเคโอเค
อะไรอย่างเงี้ยคือเอ้ย แบบต่อเขาสักรวมส่งได้ไหมหรือว่าสามสิบห้าสิบอะไรเงี้ยให้มันแบบพอสวยงามทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องราคาซากเนี่ยมันไม่มีราคากลางตายตัวหรอก
ครับ
อืม
มันอยู่ที่เราว่าเราจะขายเท่าไหร่
อ่า อ๋อโอเค
คือเหมือนขายขาดทุนคัดลอส
มีมีคนเคยบอกผมแบบนี้พอใช้ได้ไหมครับเราเอาราคาเต็มเป็นตัวตั้งแล้วเราใช้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาเต็ม
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแล้วแต่คนขาย
ผมว่ามันแล้วแต่
อ๋อ
แล้วแต่พี่นุเลยแล้วแต่พี่นุเลยว่าพี่นุจะตั้งเท่าไหร่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์บางทีห้าสิบเปอร์เซ็นต์หักไม่เยอะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้มันมีคนที่รับได้แล้วก็มีคนที่คิดว่าแพงคนที่คิดว่าแพงก็ผ่านไป
แล้วแต่ดีกว่า
อ๋อโอเค
คนที่รับได้ก็คือต่อรองราคากันไป
บางคนเขาอาจจะอยากได้แค่แขนซ้ายชิ้นเนี้ยพอดีอ่ะเขาสู้อ่ะเขาโอเคอ่ะ
เขาเขาต้องการเอาไปประกอบไง
อืมก็ก็คือมันก็จะมีคนสู้แหละหรือว่าอ่าบางทีมันก็มีคนที่แบบเก็บแล้วมีปัญหาเหมือนกันหักเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม อ
อืม
จะเอาไปเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาพร้อมที่จะสู้ในราคาที่แบบแบบ
ืม
อืม
เขาไหวอะไรเงี้ยก็คือทุกอย่างมันอยู่ที่การคุยกันแหละคืออย่างที่บอกก็
อืม
สมเหตุสมผลน่ะ
ให้เกียรติเออสมเหตุสมผลให้
เออ ไม่ใช
ให้เกียรติกันหน่อย่นึงไม่ใช่อย่างที่บอ
อ่า
ไม่ใช่กดจนขี้แตกขี้แตน
กว่าโอ๊ย ร้อยร้อยห้าสิบได้ไหมอะไรเงี้ยเปิดสี่ร้อยร้อย
<laughs>
เออ
ห้าสิบได้ไหมอะไรเงี้ย
ก็เป็นซากอ่ะ <laughs> มันเป็นซาก
ก็ลดลดไปแล้ว
ไม่ก็ถ้าถ้าผมเจอแบบต่อเยอะๆก็
<laughs> ครับ
จะบอกคำเดียวแล้วไม่ไหว
ขอบคุณครับ
อ๋อไม่ไหว
ขอบคุณครับ
จะบอกจะจะบอกไม่ไหว
อืม
ไม่ไหวครับ
ก็คือคือเราเราลดได้แต่เราลดได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเราอาจจะรวมส่งให้รวมอะไรให้เพราะว่า
อ่า อ่า อื
อืม
ในบางทีราคาของเราจะมีแพงบ้างถูกบ้างมันไม่ไม่ไม่ได้ตายตัวทุกรอบไปเพราะมันขึ้นอยู่กับเรทเงิน
ม ครับผม